รายการโหนกระแสวันนี้ พูดคุยกรณีกลุ่มผู้เสียหายร้องเรียนโครงการคอนโดมิเนียมและบ้านจัดสรรของบริษัทดีเวลลอปเปอร์แห่งหนึ่ง ที่มีปัญหาเกิดขึ้นหลายโครงการ ทั้งสร้างไม่เสร็จตามกำหนด ทิ้งร้าง ปัญหาโครงสร้างอาคารที่ไม่ได้มาตรฐาน ไปจนถึงการโฆษณาขายโครงการบนที่ดินเปล่าแล้วเปลี่ยนมือเจ้าของที่ดินทำให้ผู้บริโภคจำนวนมากได้รับความเดือดร้อน โดยวันนี้มีผู้เสียหายมาร่วมรายการหลายท่าน แบ่งเป็นกลุ่มที่ซื้อคอนโดแล้วเข้าอยู่แต่เจอปัญหาหนัก และกลุ่มที่ผ่อนดาวน์ไปแล้วแต่โครงการไม่สร้าง เรื่องราวเริ่มจากคุณเบิร์ตผู้เสียหายจากโครงการย่านลาดพร้าวซอย 18 เล่าว่าตนสนใจโครงการนี้เพราะมีการยิงโฆษณาและดูน่าเชื่อถือ โดยเซ็นเสนอโปรโมชั่นจองเพียง 999 บาทสำหรับห้องขนาด 46 ตารางเมตร ราคา 4.9 ล้านบาท โดยอ้างว่ากู้ได้เต็มจำนวนและมีดีลพิเศษกับธนาคาร ทั้งยังฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ทั้งค่าส่วนกลางและค่าธรรมเนียมการโอน แต่เมื่อทำเรื่องกู้ผ่านและโอนกรรมสิทธิ์แล้ว กลับเข้าอยู่ไม่ได้เพราะห้องยังเก็บงานไม่เสร็จ มีจุดบกพร่องกว่า 200 จุด ทางโครงการเสนอให้ไปพักโรงแรมก่อนโดยจะออกค่าใช้จ่ายให้วันละ 500-700 บาท แต่สุดท้ายคุณเบิร์ตต้องสำรองจ่ายเองเกือบ 2 เดือนและโครงการก็ไม่ยอมจ่ายคืน จนต้องตัดสินใจย้ายเข้าอยู่ทั้งที่ห้องยังไม่เรียบร้อย ปัญหาหนักที่สุดคือเมื่อฝนตก น้ำจากระเบียงไหลทะลักเข้าท่วมห้องนั่งเล่น และยังมีน้ำรั่วจากฝ้าเพดานทั้งที่อยู่ชั้น 7 ซึ่งเป็นชั้นบนสุด จนสัญญาณเตือนภัยดังลั่นตลอดคืนไม่มีใครมาปิด นอกจากนี้ยังมีการแอบอ้างชื่อมดดำคชาภา ว่าซื้อคอนโดที่นี่เพื่อปล่อยเช่าทำให้มีลูกบ้านหลงเชื่อซื้อตามกว่า 10 ห้อง ทั้งที่ความจริงมดดำไม่เคยซื้อ ผู้เสียหายอีกรายในซอยลาดพร้าว 18 คือ คุณน้ำ ซึ่งทำอาชีพอิสระ แล้วว่าเซ็นเสนอจะดันเคสให้กู้ผ่าน โดยแจ้งยอดกู้ได้ 3.2 ล้านบาท จากราคาห้อง 3.5 ล้านบาท และให้ผ่อนส่วนต่างเดือนละ 5,000 บาท แต่เมื่อไปโอนที่กรมที่ดิน ธนาคารอนุมัติจริงเพียง 2.8 ล้านบาท ทำให้มีส่วนต่างหายไป 400,000 บาท ซึ่งโครงการบีบให้ผ่อนตรงกับโครงการดอกเบี้ย 0% นาน 3 ปี สภาพห้องเมื่อเข้าไปอยู่จริง ฝ้าเพดานห้องน้ำเปิดโล่ง มีหนูวิ่งและกลิ่นเหม็น จนต้องจ้างช่างมาซ่อมเองหมดเงินไปเกือบ 50,000 บาท แต่โครงการกลับปฏิเสธความรับผิดชอบและขู่จะตัดประกันห้องโดยอ้างว่าแก้ไขดัดแปลงโดยพลการ ทางด้านคุณจ๋าผู้เสียหายโครงการลาดพร้าว 18 อีกราย เปิดเผยว่าโครงการสร้างต่ำกว่าถนนทำให้เมื่อฝนตกน้ำจะท่วมเข้ามา และยังไหลลงชั้นใต้ดินจนห้องควบคุมไฟเสียหายทำให้ไฟดับทั้งตึกตั้งแต่วันที่ 13-25 ลูกบ้านต้องอพยพไปอยู่โรงแรมและโครงการก็เบี้ยวค่าชดเชยเช่นเคย มีหนำซ้ำโครงการยังไม่ยอมจ่ายค่าไฟฟ้าส่วนกลางและค่าไฟของห้องที่ยังขายไม่ได้ทำให้การไฟฟ้ามายกหม้อแปลงมิเตอร์ไฟออกไป ลูกบ้านที่ย้ายกลับเข้ามาจึงไม่มีไฟฟ้าใช้ นอกจากลาดพร้าว 18 แล้ว ยังมีผู้เสียหายจากโครงการชื่อเดียวกันแต่อยู่ซอยลาดพร้าว 48 คือ คุณนิก และคุณอัดเล่าว่าสภาพตึกภายนอกยังดูไม่เสร็จ มีนั่งร้านวางเกลื่อน กระจกอาคารยังติดสติกเกอร์กันรอยสีฟ้าจากโรงงานโดยไม่ลอกออกทำให้ลูกบ้านต้องทนอยู่ในสภาพโลกสีฟ้ามองวิวข้างนอกไม่ชัดเจน ภายในห้องมีปัญหาน้ำรั่วซึมจากขอบหน้าต่างและรอยต่อจนวอลเปเปอร์บวม และมีความชื้นจนเห็ดขึ้นในพื้นที่ส่วนกลาง ระบบจอดรถที่โฆษณาว่าเป็นที่จอดรถอัตโนมัติ 60 คัน ปัจจุบันมีแค่หลุมจอดทิ้งไว้ อ้างว่ามอเตอร์สั่งจากต่างประเทศเดินทางมา 2 ปีแล้วยังไม่ถึงทำให้ทั้งคอนโดจอดรถได้จริงแค่ 7 คันและต้องไปจอดริมถนนอีก 7 คัน ขยายความเสียหายไปยังโครงการย่านรัชดา ซอย 7 ของบริษัทเดียวกัน มีผู้เสียหายคือ คุณโบ๊ทและคุณเซิน ซึ่งผ่อนดาวน์ไปแล้วคนละประมาณ 300,000 บาท ตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2022 แต่ปัจจุบันโครงการยังสร้างไม่เสร็จ มีเพียงโครงเสาคอนกรีตทิ้งร้างมานานกว่า 2 ปี ผู้เสียหายหลายรายฟ้องร้องและมีการบังคับคดี หรือทำสัญญาประนีประนอมยอมความ แต่โครงการก็ผิดนัดชำระหนี้คืน จ่ายมาเพียงงวดแรกแล้วเงียบหาย นอกจากคอนโดมิเนียม ยังมีโครงการบ้านจัดสรรย่านรามอินทรา 117 ที่ผู้เสียหายขายบ้านเก่าเพื่อนำเงินมาซื้อบ้านใหม่ด้วยเงินสด โดยวางเงินจองและทำสัญญาไปแล้ว แต่จนถึงปัจจุบันที่ดินยังเป็นที่ดินเปล่าไม่มีการก่อสร้างใดๆ ทำให้ผู้เสียหายต้องไร้บ้านและไปเช่าที่อยู่แทน ที่หนักที่สุดคือกรณี โครงการลาดพร้าว ซอย 20 และ ลาดพร้าว ซอย 1 ซึ่งมีการเปิดขาย ระดมทุนจากผู้ซื้อ โดยที่ลาดพร้าว 20 ผ่อนดาวน์ไปแล้วแต่โครงการไม่ขึ้น สุดท้ายเจ้าของโครงการขายที่ดินแปลงนั้นทิ้งให้คนอื่นไปทำหอพักแทน ส่วนลาดพร้าวซอย 1 ก็ตั้งสำนักงานขายหลอกก็ แล้วสุดท้ายก็ไม่มีการก่อสร้างใดๆ เป็นเพียงที่ดินเปล่าทำให้พ่อของผู้เสียหายรายหนึ่งเครียดจนเส้นเลือดหัวใจตีบ ยังมีกรณีของผู้เสียหายหญิงรายหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อซ้ำซ้อน โดยเริ่มแรกซื้อโครงการที่รัชดา ซอย 7แล้วสร้างไม่เสร็จ เซนจึงเกลี้ยกล่อมให้ย้ายเครดิตเงินที่จ่ายไป มาซื้อที่โครงการลาดพร้าว 18 แทน แต่พอย้ายมาก็เจอปัญหาสภาพห้องไม่พร้อมอยู่ น้ำท่วมชั้นใต้ดินเสียหายกว่า 35 ล้านบาท รถรับส่งที่โฆษณาไว้ก็เป็นรถตู้เก่าสนิมเขอะและลิฟต์จอดรถเคยตกลงมาทับรถลูกบ้านเสียหาย ทนายแก้ว ให้ความเห็นว่าพฤติกรรมของผู้ประกอบการเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนได้ เนื่องจากการโฆษณาเกินจริง ปกปิดข้อเท็จจริง และสินค้าไม่ตรงปก กรณีของบ้านที่รามอินทราและลาดพร้าว1ที่ไม่มีการก่อสร้างเลย อาจเข้าข่ายฉ้อโกงหลอกลวงประชาชน เพราะรู้อยู่แล้วว่าจะไม่สร้างแต่ยังรับเงิน ส่วนกรณีผิดสัญญาเรื่องความล่าช้าและชำรุดบกพร่องเป็นคดีแพ่งที่ผู้บริโภคสามารถฟ้องร้องเรียกเงินคืนพร้อมดอกเบี้ยและค่าเสียหายได้ทั้งหมด ทางด้าน คุณเลิศศักดิ์รักธรรม ผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญา ระบุว่าปัญหาที่เกิดขึ้นผิด พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคหลายมาตรา โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยและสุขอนามัย สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค จะต้องลงพื้นที่ตรวจสอบสัญญาและการถือครองที่ดินว่าบริษัทเป็นเจ้าของจริงหรือไม่ หากพบเจตนาไม่สุจริตมุ่งเอาเปรียบผู้บริโภค สามารถดำเนินคดีไปถึงกรรมการบริษัทและผู้ถือหุ้นได้ แนะนำให้ผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนที่ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ทันทีเพื่อป้องกันการเซ็นเอกสารที่เสียเปรียบกับทางโครงการ ในตอนท้ายรายการ หนุ่มกรรชัย แจ้งข่าวว่าทางนิติบุคคลและเจ้าของโครงการได้ติดต่อเข้ามา ขอนัดเจรจากับลูกบ้านโครงการลาดพร้าว 18 ในวันที่ 20 ธันวาคม เวลา 10 นาฬิกา ซึ่งหนุ่มกรรชัยได้ฝากให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เข้าร่วมในการเจรจาดังกล่าวด้วยเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ซึ่งผู้อำนวยการเลิศศักดิ์รับปากว่าจะเดินทางไปร่วมตรวจสอบด้วย ส่วนปัญหาเร่งด่วนเรื่องการไฟฟ้าจะตัดไฟส่วนกลางเนื่องจากค้างชำระกว่าแสนบาท ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค รับปากจะช่วยประสานกับการไฟฟ้านครหลวงเพื่อหาทางออกให้ลูกบ้านก่อน